ลาอิลาฮอิลลัลลอฮฺมุฮัมมัดอัราะซุลลอฮฺบิสมิลลาฮิรร rahmanir rahim ทางรายการครั้งที่หนึ่งขบวนการมุจฮิดีนริบาลอัลฟะตานีค่ะคือกุศัยผู้นำแห่งขบวนการมุจฮิดีนริบาลอัลฟะตานีตามบัญชาแห่งอัลลอฮ์ซุบฮาน ن ه และะอาลาและสุนนะของทัศน์ดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะขับไล่กาฟิรผู้รุกรานเพื่อสถาปนารัฐอิสลามอย่างเต็มรูปแบบประเทศฟะตานีดารุสสลาม ถูกกอ่อตั้งโดยเชื้อสายของท่านาาศาสดาม u h ลลอ a d ص ل ล الله วะ ي ه ลลัมกาเฟตผู้ลกรานได้แต่งบริษัทขึ้นมาใหม่เพื่อตบตาชาวโลกโอ้ชาวฟาตานีข้าคือลูกหลานเชื้อสายของท่านศาสดาม u h ลลอ a d ص ل ล الله วะ ي ه ลลัมคนหนึ่งจงร่วมกับข้าต่อต้านกาเฟตาจากที่ที่ท่านอยู่จงเป็นมุจเอดีนณาบ้านของท่านจงใช้มีดมีพร้าจอบเสียมปกป้องครอบครัวของท่านจากฟิตนาของกาเฟตจงหยุดติดต่อค้าขายและร่วมกิจกรรมกับกาเฟตถึงชาวมาลายูสุนัขรับใช้กาเฟต ได้แก่ทหารทหารพรานตำรวจอสอชรบรผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอปหลัดอำเภอเจ้าหน้านที่ปกครองสภาอุลามองของสองวัตอสายข่าวและหน่วยงานด้านความมั่นคงทุกคนจงวางอาวุธและลาออกสำหรับประชาชนชาวไทยพุทธทุกคนจงออกไปจากฟาตอนีดารุสลามหรือไม่จงจ่ายภาษีแก่รัรฐบาลของฟาตอนีโดยบริจาคให้มัสยิดหรือโรงเรียนตรีกาทุกแห่งในอัตราเดือนละ1,250บาทหรือปีละ1 5 0 0 0บาท ถึงรัฐบาลแห่งประเทศไทยจงถอนกําลังทุกหมูลเหล่าออกจากแผ่นดินนี้และจงปล่อยตัวนักโทษด,ด้านความมั่นคงทุกคนทั้งหมดที่กลา่าวมาน,นี้ภายในวันที่30เมษายน2558หากปฏิเสธนักรบของเราทุกคนพร้อมที่จะปีชีพทุกวิธีทางท่านจะสูญเสียมากกว่า3จังหวัดแน่นอนอัสสลามุัยกุมวะเราหมะตุลลอฮิตะลาวะบะระกาตุอ,อัลลอฮุอับบัรอัลลอฮุอับบัรอัลลอฮุอักบรักรบ